Over Top Up สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกงเติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้เจอกับอันดับ 163 ของเซิร์ฟนะครับแต่ว่าเป็นอดีตที่เขาเคยเล่นไว้สูงสุดนะครับต้องบอกนะครับว่าอันดับ top 100ของเซิร์ฟเนี่ยคือแต้มต้อง 2,000 บวกๆนะครับประมาณว่า 2,000 2,050 2,060 ไม่ก็ 2,100 เลยนะครับถึงจะขึ้นอันดับ 100 กว่าๆได้นะครับ top 100ได้นั่นเองนะครับผม วันนี้ครับผมก็มีโอกาสได้เจอเขานะครับเพราะว่าเขาใส่เป็น เหรียญอันดับ 163 นะครับผมก็เลย อัดคลิปมานะครับเพื่อที่จะ ให้ดูกันนะครับว่าอันดับต้นๆของเซิร์ฟนี่เขาตึงกันขนาดไหนนะครับและผมนี่ สามารถที่จะ
Well, they say football's only a game, but you should try telling this lot.
สู้กับ อันดับ top เซิร์ฟ ได้ดีขนาดไหนครับผมมานะ ครับผมมาดูกันนะครับ
Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest,
เขามีคำว่า T2 นำหน้านะ
a sporting event which has magnificent scenery as its backdrop.
ครับอาจจะเป็น คลับหรือไม่ก็อาจจะเป็นทีมแข่งของ เขานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเริ่มเกมมา
It is tribal,
จะเป็นยังไงครับเริ่มเกม
and it has aroused the most primal of instincts in so many of us, and we are glad to have you alongside us for it.
ครับเลยเริ่มเคลียร์ก่อนครับ Practice วิเอ ล่าครับ เปเล่ไข่มุกดำครับแล้วจังหวะนี้ double touch มาเป็นเอโต้ครับโอ้ทักตายไปก่อน
He's having a go!
1-0 เลยครับไวเกินนะครับ
Well, this is already looking rather ominous for the opposition.
ไม่ทันตั้ง ตัวเหมือนกันคนพากย์ก็ไม่ทันตั้งตัวนะครับ ซัดไปแล้วครับ 1-0 จากซามูเอลเอ
When a player of this calibre can open up the scoring with a brilliantly classy finish, it could be a very long night for that defence to prevent it happening again.
โต้ครับ วิไลครับฝั่งเขามันได้ บุกมาบ้างครับ ต่อบอล สั้นๆครับหลุยส์โซเรสบังอยู่พลิกอยู่ครับคือกลางมา ออกข้างมา หลุยส์โซเรสมีมุมไม่ยิง
So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated.
ครับแล้วจ่ายออกมาเมสซี่โดนดักหน้าที่โยนคลับครับ จังหวะสวนกลับครับทางด้านของโหเอโต้ครับจ่ายมาไม่ดีโดนตัดไปได้ครับ เซดอฟไหลขึ้นหน้ามาไม่ผ่านเอาผ่านถึงยังไงครับโหติดที่ฟันได้
Gullit.
ครับ
And the pass is intercepted.
กินลงมาสวยมาดีนี่ครับ เก็บเข้ากลางมาให้ทีวีล่าจ่ายลอดขามาสวยครับแล้วจังหวะนี้ได้สวนขึ้นมา
Vieira. Milan finding their passes.
สเมโต้ยกข้ามมาให้กับเรบกุลุดลุดกุลิตครับโอ้แต่ว่า เขาสกัดไปได้ครับเอาแล้วจังหวะนี้บอลขุกคิกอยู่แต่ว่าเป็นทางด้านของชไมเคิลครับเซฟไปได้ครับ ตั้งขึ้นมาครับ โดนแทงขึ้นมาเมส ซี่
And here's Gullit.
กุลิต โซเรสดึงครับ
Now it's Luis Suarez.
จะดึงกลับมา
Oh, nicely intercepted.
เปิดมุมซ้ายครับแต่ว่าโดนตัดไปได้ครับ เป็นจังหวะสวนกลับมาที่โซเรสให้เซดอฟยกมาเหมือนโซเรสจะล้ำ
Luis Suarez touches it back.
หน้าครับ
Has earned a reprieve for the time being.
ก็ล้ำหน้าครับโซเรส เป็นจังหวะเทคนิคของเขานะดูการขึ้นบอลของเขานะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้ดูการเล่นของเขาแล้วก็ เทคนิคของผมนะครับเพื่อที่จะ เอาไปใช้ในเวลาที่เราเล่นไม่ออกหรือว่าเราบุกไม่ขึ้นนะครับผม ข้ามมาสวยครับทางซ้ายครับปาโลมาดินี่ครับ ยาวขึ้นมาสวยเปเล่โอ้โหจะจ่ายสั้นๆให้กับกุลิกครับแต่กุลิกตามเก็บได้ครับลูกนี้ กุลิกคึงอยู่ครับไปไม่ได้ก็คืนหลังครับ เปเล่บังเหลี่ยมอยู่ครับโอ้โหไปไม่ได้คืนครับ ต้องเซต บอลสู้ครับเพราะ
Milan leading here thanks to that early goal.
ว่าข้างในแน่นเหลือเกินเนี่ยโอ้โดนเซตอัพตัดได้ครับแล้วโดนสวนกลับมาจังหวะนี้
1-0 the score.
เป็นเมสซี่ครับ เมสซี่ไหลเข้ากลางมาหลุยส์ซัวเรสหมุนรอเมสซี่แทงขึ้นมาเล็บกุลิกครับจะแทงทะลุมาก็ไม่ผ่านฟันได้ครับ
Cruyff.
และจังหวะได้สวนก็ยังไม่ผ่านวีล่าครับโอ้โหเกมรับเขาโคตรแน่นนะครับ เป็นเพเขาบุกอีกแล้วครับโอ้โดนขึงอยู่ฝั่งเดียวเลย ครับโอ้จังหวะนี้จ่ายติดและเป็นเซดอฟมาแล้วเซดอ
And that interception was most necessary.
ฟเปิดติดครับ
He read that really well and stopped it.
เขี่ยขึ้นหน้ามา
And he thumps it clear.
มาดินี่ครับ เป็นกุลิตครับมงได้แต่ว่าเป็นบอลเข้าทางของเน็ตเวทครับแล้วฝั่งเขาบุกขึ้นมา เรื่อยๆ ครับ
Chelsea trying to orchestrate a breakaway here by the looks of it.
เราโค แทงช่องมาถึงเซดอฟ double touch แล้วปั่นนิ่มๆโห
And a shot! No mistake!
ลูกนี้ครับ เข้าพวดเข้า พลาดไม่โดนครับเป็นเซดอฟครับ
They have grabbed themselves an equaliser.
double touch ปั่นโค้งๆเข้าไป ครับ
Well, it certainly livened things up a bit, and that next goal now is absolutely crucial.
1-1 ครับโอ้โห ความนิ่งของเขานี่เอาคืนจนได้ครับ
Well, how's that for a class finish?
มาครับ แล้วจังหวะนี้เล่นลูกสูตรเดิมครับ double touch หนึ่งทีแล้วใส่ครับโอ้โหแต่ว่ามันตรงตัวประตูครับโอ้ก็เลย
That's Eto'o! Eto'o really had a clever trick to shake off his opponent then, but
ติดเซฟของชไมเคิลครับแล้วโดนสวนขึ้น มา เซดอฟมาแล้ว
he's left shaking his own head in disappointment.
จะไปกินเซดอฟดอฟดอฟเยฟเยฟนะครับไม่ใช่นะไม่ใช่ชื่อเขานะครับร้องเพลงนะครับสวยครับแล้วเป็นทางด้านของเปเร่ไข่มุกดำ ครับโอ้โหแข็งอยู่ครับแต่ว่าโดนลุม2มันไม่ไหวครับวี
And he's on his way!
ล่าจิ้มไป
And they're quick to get it back.
เป็นเปเร่ครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ โคพาเมอร์เปเร่
Palmer, very much a man of his moment.
double touch ยิงลูกนี้ ครับ
It's a loose ball.
ยังติดบล็อกของฟันไดครับแต่ยังเก็บได้ที่เอโต้ เข้ากลางมาแทงช่องสวยเปเร่พลิกมาแล้วลองปั่นโค้งแต่ยังติด เซฟครับ
Who's going to be first to this?
อู้ลูกนี้ไม่น่าเซฟได้ครับแต่ว่าเซฟไป แล้ว ครับตรงนี้ยัง
Well, that was well positioned and well pitched.
เก็บได้ที่เล็บกุลุยกุลิครับ
They can't hurt with their backs to goal.
ไหลเข้า มาโอ้โหบอลคุก คิกอยู่ตัดได้ที่พาเมอร์มาเปเล่แข็งดื้อดื้อแล้วปั่นโค้งๆลูกนี้ก็มานี่ครับผมโอ้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ จากเปเร่ปาประมุกนะครับ
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
ชื่อเปลี่ยนไป เรื่อยนะครับ
Well, the ball flight made
มั่วซั่วนะครับเปเป้นะครับเอ้ยไม่ใช่เปเล่ถูกแล้วนะครับมันเปเป้
So half-time, no shortage of action and talking points at both ends of the field.
ก็จบครึ่งแรกไปครับ โอ้โหฝั่ง เราโอกาสบุก เยอะกว่าแล้วก็โอกาสยิงเยอะกว่านะครับ
Three goals to light up the crowd
เอาเรื่องจัดนะครับ เอ้ย
and a fair reflection of
ของเขา ครองบอลเยอะกว่าแต่โอกาสยิงเราเยอะกว่านะ
the territorial state of play
ครับ ก็ เหมือนถือว่าเราสามารถเล่นเกม
with the half-time scoreline 2 goals to 1.
รับได้ดีแล้วก็เกมรุกก็ใช้ได้เลยนะครับ
Either side holding back here. It has been quite a half, this.
นักเตะผม ก็มาชุดนี้นะครับผมเป็น AMF 2 ตัวนะ
Well, we've had plenty to go at in that first half, Peter, and it's a fragile lead that could quite easily change hands in the second.
ครับฝั่งเขาก็พร้อมแล้วนะ ครับมาดูกันนะครับว่าเขาจะ แก้เกมอะไรมา บ้างนะครับ สำหรับ ครึ่งเวลาหลังนะ ครับ
If you like your football unpredictable, I think you're at the right match.
หมายครับผมทางด้านเล็กกุ ลิตครับเริ่มเคลียร์ เวล่าครับแทงช่องขึ้นมา
Milan come in at half-time, largely satisfied with where they are.
ทางด้านของเอเดนา ซ้ายครับเปลี่ยนเป็นนาซา ลงมาครับ จังหวะนี้แทง ขึ้นมาคู
After a half which has certainly had its moments, has been lit up with some
พาเมอร์ ไหล ให้กับ
flair from time to time.
เปเล่ครับแต่ว่าเปเล่โดนตัดไป
The scoreline in their favour at the break,
ได้ครับ สวนขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหเซตเกมจังหวะเดียวโอ้โหแล้วบอลถึงกันดีมากครับ
2 goals to 1. So we're just Settling back into this second half.
กุ ลิตคึงอยู่ครับแล้วจังหวะนี้เซดอฟพักขึ้นมาแทงช่องจ่าให้เอโต้ครับถึงด้วยครับพูดแล้วได้ยิงแล้วจังหวะนี้โอ้ยฟันได้
Well, he got rid because he was under pressure.
ยืน เฉยเกือบแล้วมึงไอ้บ้าเอ้ยทำไมเนี่ย เกือบโดนตัดไปครับโอ้แล้วจังหวะนี้บอลทะลุขึ้นมาถึงอาซาดึงหนึ่งทีแล้วโอ้โหเป็นเซฟของ
Eto'o. Hazard. And he's cleared it out of harm's way.
บุฟฟอนครับ เซฟลูกนี้หลักตายเลยครับ แต่ว่ามันยังมีเวลาอยู่ครับแล้วโดนสวน ขึ้นมา
Vieira did well to step in there.
เป็นทาง ด้านของวีร่า
That was more than necessary.
จ่ายขึ้นหน้ามาให้กับโยนครับครับแล้วโอ้โหบอลมันเลยขาไปนิดเดียวครับเป็นวีร่าเขาเก็บได้ครับแต่โยนครับเราดื้อไปแย่งขึ้นมาได้แล้วจังหวะ
Pressing's intense and it's paid off.
สวนขึ้นมาฝากเข้ากลางครับโคพาเมอร์ออกมาที่กุลิตจะจ่ายโอ้โหแต่ว่าเกมรับเขาแน่นจริงๆครับ
Another
แทงสวยครับแล้วเป็นเปเล่ครับโอ้โหถ้าน่าจะ double touch สักทีนะครับ ถ้า double touch ไปจังหวะเมื่อกี้นี้น่า
And that has earned a few nods of approval from the bench.
จะ ช่องเปิดกว่านี้นะครับอันนี้ก็ยิงติดเขานะครับผมโอ้จังหวะยิงก็ได้ลุ้นอยู่ครับถ้าทะลุขาไปก็เป็นประตูแน่นอนนะครับ จังหวะเตะมุมนี้
All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack it.
ก็จะเล่นลูกสูตรครับ ปาด ไปที่ตัวกลางครับจะยิงหรือจ่ายก็ได้นะครับแล้วเราเลือกจังหวะนี้จ่ายมาให้
And a few accusing looks coming his way.
ที่เอโต้ต่อถึงโอ้โหซาลิบาว่ะมันเป็นซาลิบาครับทุกคนนะมันเป็นเปเล่ ผมยิงไปแล้วนะครับ
And now they can spring out of defence.
ซาลิบามันยิงไม่ได้ครับโอ้แล้วจังหวะนี้โดนสวนขึ้นมาเป็นด้านของเอดา ซา
Chelsea are looking to break at pace.
อาซา วันทูกับเอโต้จะติดที่ตูรามครับตูรามคืนมา โอ้โหแล้วจ่ายไม่ดีจังหวะนี้เอโต้วิ่งแล้วเอโต้ได้ควบเอโต้ตัดเข้าในแล้วเป็นเอโต้
And that's been won straight back. Footballing width usually identifies with running. Has a go!
จะยิงติดบอลกันเอง
Vieira
ติดกันเองครับจังหวะยิงของเอโต้ครับและ
gets it away.
จังหวะได้สวนกลับของทางด้านของ
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
UkeepUp บ้าง ครับแทงช่องขึ้นมาเป็น
Well, they're looking a whole lot more urgent now.
เอโต้เราบ้างครับแล้ว จังหวะนี้ออกข้างมา เป็นโคพาเม อร์วิ่งกินแดงขึ้นมา
You know, the interest value in this game might just take off from here.
โอ้โหพาเมอร์ช้าจัดแล้ว ปาดสวยลูกนี้ปาด cut back มาโอ้โหไม่ถึงว่า ปาดสวยจัดครับแต่ว่ามันไม่ถึงเปเล่ครับ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้เราเล่นลูกยกน่าจะได้ลุ้นกว่านะครับแต่เราเลือกที่จะปาดเลียดๆนะครับเพราะมันยิงยากง่ายกว่านะ
Eto'o. Gullit proves just a little bit too strong.
ครับ ถ้ายกมามันต้องหม่งใช่ไหมผมก็กลัวว่าเปเล่จะหม่งไม่ค่อยดีนะ ครับ
And it's Seedorf.
จังหวะนี้ครับโดนแทงช่องขึ้นมา one two สวย double touch มุมเปิดแล้วยิงออกไปเองครับทางด้านของ
Now it's
กุลิตครับโอ้โห
And that is wildly off target.
ผมโดนขึงยับเลยนะครับเห็นไหมครับทุกคน เขาโหดนะครับผมแต่ว่าผมดวงดีกว่านะครับที่ยิงได้ก่อนนะครับจังหวะนี้ได้สวนขึ้นมาบ้างครับทางด้านของเปเล่ครับจ่ายติดอยู่แต่เอโต้เก็บได้และโอ้โห จ่ายให้เขาเฉย
Was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening.
แต่ว่ายัง ติดที่วีล่าครับ ไหขึ้นมาก็ติดวีล่าเขา ครับ แล้ววีล่าเขาก็จ่ายมาถึงเมสซี่แล้วโดนวีล่าผม
Messi.
จิ้มไปก็เป็น
And that's a clear cut.
ฟาวล์ครับลูกนี้โอ้โห
It's a free kick.
บอลอย่างสูสีอย่างเดือดทุกคนบอกเลยว่าเดือดจริงครับสูสีด้วยนะ เป็นทางด้านของเล็บกุลุลุกลิครับปาดมานิ่มๆให้ที่วีเอร่าครับวีเอร่าคืนกุลิตกุลิตจ่ายสั้นๆมาจะให้เมสซี่บิด curler แต่ว่าโดนลุมครับเมสซี่ลุม2สยองกึ่มครับแล้วได้สวนมาจังหวะนี้โอ้โหจ่ายไม่ผ่านวีล่าวีล่าก็ยังจ่ายมาติดที่โคพาเมอร์พาเมอร์มาถึงเปเล่เปเล่จะออกข้างให้
Oh, good read.
กับเอโต้ครับแต่ว่าไม่ผ่าน
That's great positioning.
เป็นทางของตูรามเก็บได้แล้วสวนขึ้นมากุลิตกุลิตโดนโอ้โหกระแทกไปที่ฟันไดครับแล้วจังหวะนี้ดึงเวลานิดนึงครับเพื่อที่จะ
So good from him. Gullit.
ให้เขาวิ่งบีบนะจะได้มีมุมเปิดจะได้สวนกลับได้นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเรานำเนี่ยเราต่อบอลช้าๆก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เขาวิ่งเข้าบอลพรวดนะครับแล้วเราก็จะมีมุมเปิดในการสวน
And it's Gullit. And that's been intercepted.
กลับ
That was well played,
แต่ผมมันไม่ใช่แบบนั้นไงคือผมมันต้องบวกต้อง
well stopped.
สู้ต้องสวนอย่างเดียวครับ
Was very necessary.
จังหวะนี้ครับ ตัวแค่1 นาที
Into stoppage time, whistle due any moment.
เท่านั้นครับเป็นเมสซี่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 เรียบร้อยครับโอ้โหพลาดไปเองแล้วจบ ครึ่งเวลาหลังเลยครับผมโอ้โหชนะ
And that will be it.
ได้ครับ UkeepUp ครับโอ้โห
Milan pulled through, sometimes by hook, sometimes by crook, but that needn't matter.
ก็ เป็นประสบการณ์ ที่ดีครับ
They have the win,
สนุกเลยครับผมเจอกับอดีต
and that's what they needed.
top rank นะเขายัง เล่นตึงอยู่นะครับ
Well, Jim, how do you reflect on what we've seen?
แต่ว่าผม สามารถยิงประตูได้ก่อนก็เลย
Milan clearly came into this match with a good game plan,
ชนะ ไปครับโอ้สูสีดูดีมากๆนะครับ
designed to capitalise on an obvious weakness.
เป็นทางด้าน ของเปเร่นะครับที่
They'd identified that and never really let go.
เป็น man of the match ของเกม นี้นะครับแต่ก็น่าได้นะครับเพราะว่า เปเร่นี่ เป็นตัวที่สร้าง
Many thanks to Jim, and with that,
ปัญหาเลยนะครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเจออันดับอดีต103นะครับแต่ผมเปิดให้ดูนะครับว่าจริงไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าสนุกจัดเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะสูสีมากนะครับก็มีโอกาสทั้งจะได้ยิงเขาแล้วก็จะโดนเขายิงเหมือนกันนะครับโอ้ ก็บวกมา14แต้มนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเขาอันดับ163จริงๆนะครับนี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับโหเล่นกับบอทอันดับ600กว่าเลยเหรอ มันเก่งเกินนะครับบอทอันนี้นะ เดลต้า1นะD1นะครับเดลต้า1เนี่ยโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผมเจอกันครับ let's go.